ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะกลับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านด้วยกันนะครับผม ครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับช่วงนี้เมืองลำปางก็อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับผม ฝนก็เริ่มน้อยลงนะครับก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันเนาะครับเนาะ อ่าร้าน พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับที่ที่ที่ถนนสายตาล่อฮ่องเป้งนะครับกิโลเมตรที่แปดฝั่งนี้ไปอำเภอเมืองปานหรือว่าไปทางน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ไปเทศบาลเมืองลำปางนะครับติดกับร้านข้าวแต่นธานีเนี่ยซ่อหาบัตรยากนะครับถ้าซ่อหาบัตรเจอก็โทรมาเด้อครับเด้อเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกนะครับอ่าครับ ก็มีรถเข้าใหม่นะครับอ่ากันนี่เลยครับงามๆเลยนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับวันนี้ปีหกสี่เนาะครับเนาะปีหกสี่เช็คพร้อมใช้งานนะครับมีเก็บสีเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับก็เป็นรถปีหกสี่นะครับใช้งานไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับกันนี่นะ ใช้งานไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับยางหน้าประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังใหม่หนึ่งคู่นะครับนี่ครับ เครื่องมาร์คครบนะครับ นี่ห้องโดยสารสีสันสวยงามนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับจะเปลี่ยนมันเครื่องกรองของเหลวอย่างเฮือนะครับท้ายแห้งดีนะครับกันนี่เปิดราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหกนะครับอ่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกสี่นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะครับเนาะอ่าครับส่วนรถเข้ามาใหม่นะครับ สี่สิบ เอส พี ทั้งสองกันนะครับนี่ครับเพื่อหารถไล่มาครับนี่ยังไม่ได้ล่างเลยนะครับ สภาพเดิมๆนี่ <laughs> คือคือพร้อมขายเลยยังงามนะครับนี่ครับ งามเดิมโอ้โห รถยังไม่ได้ล่างนะครับอ่าครับส่วนการถัดไปนะครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special อ่าครับกันนี่นะครับบิวใหม่ทั้งคันนะครับของเหลวใหม่หมดทั้งคันนะครับกันนี่นะอ่าปีห้าสามชั่วโมงใช้งานประมาณ สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับอ่า เปิดราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับผมมีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนหกนะครับนี่เช็คพร้อมใช้งานนะครับยางหลังก็ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสักปีนึงก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับเนาะอ่าเช็คพร้อมใช้งานครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่ สี่ห้า ดี ไอ Special อ่าครับ อ่าครับคันถัดไปเนาะครับเนาะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับกันนี่ปีหกสองนะครับอ่ามีเก็บสีมาชั่วโมงใช้งานประมาณ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับก็มีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหกนะครับเปิดราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับปีหกสองนะครับอ่าครับนี่เช็คพร้อมใช้งานให้เนาะครับเนาะ คันถัดไป คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ปี หกสาม นะครับ ยางใหม่สี่เส้น สีเดิมทั้งคันนะครับ ชั่วโมงใช้งานคันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่า ชั่วโมงแท้เนาะครับเนาะนี่ อ่า สีสันสวยเดิมนะครับ มากเครื่องครบหมดนะครับ อ่า ครับ นี่ครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ สีสันสวยเดิมอยู่ อ่า ครับนี่ คันนี้เปิดราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท้ายดีสีเดิม แห้งดี อ่า ครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบด้านหน้าแล้วก็ผานรวนห้านะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเนาะ ส่วนการถัดไปนะครับก็นี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับก็นี่ปี ห้าเก้า นะครับเนาะได้ยางใหม่หนึ่ง ยางหน้าใหม่หนึ่งกู้ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกนะครับก็นี่มีเก็บสีคือสวยงามนะครับผมก็เช็คพร้อมใจงานฮื้อนะครับ เครื่องมุ่งมากอย่างก็ครบอยู่นะครับ อ่านี่ครับ เช็คพร้อมใช้ให้นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับก็ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหกนะครับ อ่าครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนกันนี่ สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง อ่าครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คานโค้ง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่าครับ นี่ก็อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยอย่างก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ขอบคุณครับ